สิบ หนังดี Netflix ที่หลายๆคนไม่เคยดู อย่างที่เรารู้กันว่า Netflix ได้ผลิตหนังของตัวเองออกมา ให้เราได้รับชมกันมากมาย มีทั้งดีร้ายปะปนกันไป และในคลิปนี้เราเลยอยากมาแนะนำ สิบ หนังดีจาก Original Netflix ที่หลายๆคนอาจไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีอยู่ ให้ทุกท่านได้รับชมกัน อันดับที่ สิบ The Fundamental of Caring หนังเรื่องนี้แปลงบทมาจากหนังสือ The Revised Fundamental of Caregiving โดยตัวหนังนั้นเป็นเรื่องราวของเทเวอร์ หนุ่มน้อยที่เป็นโรคกล้ามเนื้อเสื่อมตั้งแต่เด็ก ทำให้เขาต้องอยู่บนรถเข็น ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านมาโดยตลอด จนกระทั่งการเข้ามาของเบน หนุ่มใหญ่ที่เพิ่งผ่านคอร์ส การเป็นผู้ดูแลคนป่วย แต่ไม่มีประสบการณ์ในการดูแลผู้ป่วยเลยสักครั้ง และความสนุกก็เริ่มทวีคูณขึ้น เมื่อเบนและเทเวอร์ได้รับอนุญาตจากแม่ของเทเวอร์ ให้ขับรถออกทริปเดินทางทั่วประเทศ
To the James, isn't that what they say in your country? Check it out, man. The world's biggest bovine. You good? Yeah, yeah, yeah.
อันดับที่ เก้า Mirage Durante la Tormenta อีกหนึ่งหนังดีจากสเปน เป็นเรื่องของเบล่า คุณแม่ที่เพิ่งย้ายเข้าบ้านใหม่ และได้พบกับทีวี พร้อมกับเครื่องบันทึกเทปเก่า เมื่อเปิดดูก็พบว่าเป็นวิดีโอเทปของเด็กน้อยที่เคยอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้เมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อน และได้เสียชีวิตไปแล้วจากอุบัติเหตุรถชน ซึ่งทั้งคู่นั้นสามารถสื่อสารกันได้ผ่านทางทีวี และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ประหลาดมากมายที่เกิดขึ้นกับเธอ เมื่อเธอพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงบางสิ่งในอดีต อันดับที่ แปด The Meyerowitz Story เรื่องราวของสามพี่น้องตระกูล เมเยโลวิช ที่ต้องสานสัมพันธ์กับคุณพ่อจอมติด ซึ่งเป็นอาจารย์ศิลปะในมหาวิทยาลัย และไม่ค่อยจะชอบขี้หน้ากันเท่าไหร่ แม้บทของหนังจะไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเป็นพิเศษ แต่ที่ต้องยกเรื่องนี้มา เป็นเพราะการเติบโตและความซับซ้อนของตัวละครในเรื่องนั่นเอง ที่ทำให้หนังเรื่องนี้ดูน่าสนใจขึ้นมา ตัวหนังทำให้เราสัมผัสได้ถึงความสัมพันธ์ของครอบครัวในโลกความเป็นจริงที่ไม่ได้สวยงามหรือเรียบง่าย เหมือนกับในหนังเรื่องอื่นๆ อันดับที่ เจ็ด The King Henry Howe ลูกชายคนโตจอมเสเพของพระราชาเฮนรี่ที่สี่ ผู้ที่ไม่ได้สนใจใยดีในการสืบทอดบัลลังก์ของพ่อแต่อย่างใด แต่กลับต้องมาสวมมงกุฎแบบไม่ค่อยจะเต็มใจ หลังพ่อและน้องชายของเขาเสียชีวิตก่อนวัยอันควร ฮาวหรือราชาเฮนรี่ที่ห้า ยังต้องนำพลยกพวกไปตีฝรั่งเศสถึงถิ่น หลังถูกฝรั่งเศสส่งนักฆ่ามาลอบสังหาร และยังต้องแบกรับการดูถูกเหยียดหยามในเรื่องการขึ้นครองราชย์ของตน พลังที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่ง คงไม่ใช่คำกล่าวที่เกินจริงเลยสำหรับหนังเรื่องนี้ อันดับที่ หก Amanda Knox หนังที่สร้างจากเรื่องจริงเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมเมื่อปี สองพันเจ็ด ในอิตาลี Amanda Knox นักเรียนแลกเปลี่ยนชาวอเมริกาที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนลงมือฆ่าเพื่อนร่วมห้องของเธอ ถึงแม้ว่าหลักฐาน ดี เอ็น เอ จะชี้ชัดว่าเป็นอีกคน ทำให้เธอนั้นต้องตกเป็นผู้ต้องสงสัย จากคำบอกเล่าของเธอ เธอถูกทำร้ายร่างกายขณะไต่สวน จนต้องยอมรับสารภาพ ทั้งๆที่ไม่ได้เป็นคนทำ แต่ถึงอย่างนั้นก็มีหลายๆคนที่มองว่าเธอคือคนร้ายตัวจริง เพราะเรื่องราวต่างๆ ที่สื่อนำเสนอชักจูง ทำให้ผู้คนคิดแบบนั้น แม้จะไม่มีหลักฐานใดๆ มารองรับก็ตาม
Either I'm a psychopath in sheep's clothing, or I am you.
อันดับที่ ห้า The Boy Who Harnessed the Wind หนังที่สร้างจากเรื่องราวชีวิตจริงของวิลเลียม คัมแวมบ้า หนุ่มน้อยจากมาลาวี แอฟริกา ครอบครัวของวิลเลียมนั้นเป็นเพียงแค่ชาวนาธรรมดา แต่ความใฝ่รู้ใฝ่เรียน และความรักในวิชาฟิสิกส์ก็เริ่มทำให้เขากลายเป็นนักประดิษฐ์
It's magnets.
I can bring water.
ในปี สองพันหนึ่ง นั้น มาลาวีประสบปัญหาภัยแล้งอย่างหนัก ผู้คนอดอยากไปทั่วทุกสารทิศ ทำให้หลายๆคนตัดสินใจทิ้งหมู่บ้านของตนเอง เพื่อไปตายเอาดาบหน้า
A very long hungry season.
แต่ไม่ใช่กับวิลเลียม ความซุกซนและความเป็นนักประดิษฐ์ของเขา กลับกลายเป็นทางออกที่จะช่วยเหลือให้หมู่บ้านของเขารอดจากภัยแล้งนี้ได้
Malota wa baba ndilibe zakulota.
อันดับที่ สี่ Paddleton เรื่องราวของไมเคิลที่ตรวจพบว่าเขาเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย เขาจึงอยากใช้ชีวิตให้มีความสุขที่สุด โดยการออกทริปร่วมเดินทางไปกับเพื่อนสนิทของเขาแอนดี้ และยังขอให้ช่วยปิดชีวิตของเขาก่อนที่โรคร้ายจะพรากชีวิตของเขาไป
They got a whole process that they give you these pills you can take, but
แน่นอนว่าแอนดี้ไม่เห็นด้วยเลยสักนิดที่จะต้องเห็นเพื่อนคนเดียวของเขาจากไปก่อนเวลาอันควร แต่เขาก็ยินดีที่จะออกทริปไปด้วยกัน แม้จะเป็นการเดินทางครั้งสุดท้ายของเพื่อนรักก็ตาม
No, sir.
อันดับที่สาม Beast of No Nation อากู เด็กน้อยคนหนึ่งในดินแดนแอฟริกา ต้องมาจับมีดถือปืน สู้เป็นนักรบ เพราะเพียงหมู่บ้านของเขาอยู่ท่ามกลางแดนสงคราม ระหว่างรัฐบาลและกลุ่มกบฏ หนังแสดงให้เห็นถึงความโหดร้ายและความรุนแรงที่เกินจะบรรยาย ในดินแดนแอฟริกาที่อยู่ในระหว่างช่วงสงคราม อากูคือหนึ่งในเด็กหลายๆคนที่ต้องมีชะตาชีวิตกลายเป็นผู้ร้าย เพียงเพื่ออยู่ผิดที่ผิดเวลา เราจะได้พบกับชีวิตอากู ตั้งแต่เด็กธรรมดา ไปจนถึงเด็กที่ต้องหนีตายเอาตัวรอด จากฝั่งรัฐบาลและฝั่งกบฏ และการต้องเข้าร่วมกับกลุ่มกบฏโดยไม่ได้สมัครใจ เพื่อรักษาชีวิตของตัวเองไว้
I just want to be happy in this life.
อันดับที่สอง I don't feel at home in this world anymore รูธผู้ช่วยพยาบาลที่มีชีวิตเรียบง่าย ต้องกลับมาพบว่าบ้านของเธอถูกโจรปล้น และทางตำรวจก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้เลย เธอจึงต้องหันไปหาเพื่อนบ้านของเธอ และก็เป็นลอยที่หัวร้อนปี๊ดแตกสุดๆ เมื่อได้รู้ว่าละแวกบ้านของเขาไม่ปลอดภัยอีกต่อไป จากโจรและหัวขโมย ทั้งสองจึงต้องจับมือกันออกตามล่าหัวขโมย บวกกับการที่ต้องรับบทเป็นสองนักสืบสุดเฉ่ม
Broke into my house.
โดยสิ่งที่ได้ทำไปนั้น ทั้งคู่ไม่รู้เลยว่ากำลังพาตัวเองเข้าไปสู่โลกของคนเลว
Anyone, anyone else.
อันดับที่หนึ่ง Mudbound หนังที่แปลงบทมาจากหนังสือในชื่อเดียวกัน หนังเล่าเรื่องของชายหนุ่มสองคนที่ต่างสีผิวกัน ทั้งสองได้กลับมาบ้าน หลังจากการไปรบในสงครามโลกครั้งที่สอง ลอนเซลชายผิวสี ผู้ที่ต้องปรับตัวให้เข้ากับสังคมการเหยียดผิวในยุคนั้น และเจมี่ชายผิวขาว ผู้ที่ต้องกลายเป็นคนขี้เมาหลังจากการเข้าร่วมสงคราม ทั้งสองคนได้กลายเป็นเพื่อนรักและสนิทสนมกันในเวลาอันรวดเร็ว เพราะความทรงจำอันเลวร้ายจากสงครามที่คล้ายกัน ในเวลาเดียวกันกับสังคมอเมริกาในยุคนั้นที่มีการเหยียดผิวอย่างรุนแรง พวกเขาจึงต้องต่อสู้เพื่อจัดการกับการแบ่งแยกเชื้อชาติและการปรับตัวให้เข้ากับชีวิตหลังสงคราม
Fear,